จะไปซื้อคอมมือ สอง ให้ปวดหัวกันทำไมครับ เมื่อสมัยนี้ราคามือ หนึ่ง เทียบเท่ามือ สอง กันแล้วนะครับ อย่างเช่นชุดนี้นะครับ ได้ครบชุดพร้อมใช้นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วความแรงเนี่ยก็เล่น จี พี เอ พื้นฐานได้ทุกเกมอย่างแน่นอน รวมถึงการทำงานต่างๆ ก็ทำได้อย่างแน่นอนครับ ไม่ต้องไปปวดหัวปวดกระบาลกันนะครับ ใช้ เจ็ด วันพัง หนึ่ง เดือนวันพัง เซตนี้ซื้อจบครับ ได้ของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปีไปเลยนะครับ เราก็ไม่รีรอช้าไปดูสเปคกับผล test ชุดนี้กันเลยครับ เปิดไปด้วย ซี พี ยู อาร์ ห้าพันห้าร้อย ที่มี หก core สิบสอง thread แรม สิบหก กิก bus สามพันสองร้อย ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ พร้อมการ์ดจอ X ห้าแปดศูนย์ แปด จิก นะครับ Power หนึ่งร้อย วัตต์ ครบชุดพร้อมใช้ครับ Valorant ครับ เกมหมายอดนิยมครับ ระดับ Full เอช ดี ปรับ Low เอฟ พี เอส ต่ำสุด สองร้อยสิบแปด เฟรม สูงสุด สามร้อยห้าสิบเจ็ด เฟรมเลยครับ คุ้มมากๆครับ FiveM ครับ ปรับ Very High ผสม High นะครับ ระดับ Full เอช ดี นะครับ เอฟ พี เอส ต่ำสุด ห้าสิบห้า เฟรม สูงสุด เก้าสิบเจ็ด เฟรมครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ Wukong ครับ เกมที่กินสเปคที่สุดในโลกณเวลานี้นะครับ เครื่องนี้ก็เล่นได้นะครับ ปรับ Low บวก เอส เอส อาร์ เอฟ พี เอส ต่ำสุด สามสิบสอง เฟรม สูงสุด หกสิบเอ็ด เฟรมครับ Delta Force ปรับ Low เปิด เอส เอส อาร์ นะครับ ระดับ หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็เปิด Frame Gen นะครับ เอฟ พี เอส ต่ำสุด เจ็ดสิบเอ็ด เฟรม สูงสุด เก้าสิบห้า เฟรมครับ Cyberpunk ครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่กินสเปคมากๆครับ ปรับ Low เปิด เอส เอส อาร์ ระดับ หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็เปิด Frame Gen นะครับ เอฟ พี เอส ต่ำสุด ห้าสิบ เฟรม สูงสุด หกสิบหก เฟรมครับ เซตนี้เรียนตามตรงเลยนะครับ ทางผมเอากำไรน้อยมากๆนะครับ เพื่อที่จะทุกคนได้ save งบมากที่สุด ไม่ต้องไปซื้อเซตมือสองให้ปวดกระบาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้เพียง หนึ่ง เดือน สาม เดือนก็พังเสียแล้วนะครับ แต่เซตนี้ไม่มีทางอย่างแน่นอนครับ พอได้ของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปี การ์ดจอประกันให้ สอง ปี และเป็นของใหม่ล้วนใช้กันไปยาวๆ และลูกค้าทุกท่านจะได้รับของอย่างดีเยี่ยมทางผม คิว ซี ให้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าเซตนี้เกิดมาเพื่อคนงบประหยัดโดยเฉพาะเลยนะครับ ยังไงคุณสัน จี พี ทู Shop ก็ขอฝากเซตนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ